เอาละครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGawGaBaนะครับผมพอดีว่ามีน้องถามมานะว่าพี่ครับโยน C4 ยังไงให้ไกลนะครับผมเพราะงั้นคลิปนี้ผมก็เลยจะมาทำเทคนิคการโยน C4 นั่นเองนะครับจริงๆไม่ยากนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันนั้นนะครับผมเห็น skin ปืนผมไหม ยังไม่มี point ไว้เติมใช่ปะเพราะงั้นนะครับผมมี point ไว้ซื้อ skin ปืนเท่ๆกันหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีนี่เลย ARCSHOP เว็บเติมเงินที่โคตรดีมีเกมหลากหลายให้เลือกเติมทั้ง PC และ mobile ไม่ว่าจะเป็น Apex Mobile Valorant Roblox Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคาที่มันประหยัดกระเป๋าตังค์กว่าครับ ถ้าจะเติมทำไมไม่เลือก ARCSHOP เล่ามันคุ้มกว่าเติมเลย เขาสารรวมตัวมาเป็นสปอนเซอร์ผมแล้วนะครับ ยังไงก็ลิงก์อยู่ใต้ description คอมครับ เอาละครับกลับมาที่เกมนะครับผมเทคนิคการโยน Nitro Cell จริงๆไม่ยากนะครับผมขอแค่โยนในแบบว่าองศาที่ถูกต้องเท่านั้นเอง มันก็จะไกลสุดเท่าที่ไกลได้แล้ว โอเคมาที่ media ของเรานะครับ หรือโปรแกรม Paint นั่นเองนะครับ อันนี้ระยะตามองตรงนะ 90 องศานะครับผม 90 องศาแบบนี้นะครับโอเค เทคนิคการปาคือยังไงนะผมปาแค่องศาที่ถูกต้องเท่านั้นเองคือประมาณ 45 องศาใช้ประมาณนี้นะอันนี้มุม 90 องศาใช่ไหมทุกคนครับ45 องศาก็ครึ่งนึง คือคุณปาประมาณนี้มันจะได้ระยะ C4 ที่มันไกลที่สุดประมาณ 10 เมตร ถามว่าถ้าปาองศาอื่นอ่ะ คือมันไม่ได้ไกล 10 เมตร ถ้าปาต่ำไปอ่ะ มันจะค่อยๆย้อยแบบนี้นะ ถ้าเราปาต่ำอีกนิดนึงเห็นไหมมันก็จะย้อยตกข้างหน้า ยิ่งปาต่ำเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งย้อยตกลงข้างหน้าแบบเหมือนคนไม่มีแรงปามากเท่านั้นนะผม หรือว่าถ้าสูงไปเนี่ยเกิน 90 องศา เอ้ย เกิน 45 องศาขึ้นมาเนี่ย มันก็จะย้อยแบบนี้ฮะ คือมันสูงก็จริง แต่ว่ามันไปได้ไม่ไกลนั่นเองนะครับเนี่ยมันก็จะย้อยแบบนี้เห็นภาพไหมทีนี้กลับมาที่เกมเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเนี่ย ถ้าผมหัน0 องศาเนี่ยแล้วปาเห็นปะมันไปได้แค่นี้เองประมาณ 5 เมตร แต่ว่าถ้าผมหัน 45 องศาแล้วปานู่นเลยครับ 10 เมตร คือไกลกว่า 2 เท่านะครับผม หรือถ้าอย่างที่เอาเหี้ยคือถ้าเราปาสูงกันไปเนี่ย เห็นปะเนี่ยมันสูงก็จริงไหมแต่มันก็ย้อยตกข้างหน้า โอ้โห 4 เมตรเองนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเทคนิคการปาก็คือประมาณ 45 องศาแล้วปานะครับผม คือซึ่งผมก็ไปพิสูจน์มาแล้วเอาแล้วถ้านั่งปานอนปาล่ะ ระยะจะเท่ากันไหมนะครับผมคำตอบก็คือพอๆกัน นั่งเนี่ยอาจจะใกล้กว่านิดนึงค่ะ ผมปาไปใช่ไหมเนี่ย 9 เมตร อาจจะถอยมานิดนึงนะครับผม ต่อให้นอนปามันก็จะได้ประมาณ 9 เมตรเหมือนกันนะทุกคนครับเนี่ยถ้าผมนอนปาแล้วปา9 เมตร 10 เมตร คือระยะมันพอๆกันผมใช้คำนี้ แล้วถ้าเราเดินปาล่ะ อันนี้น่าสนใจนะ แต่ว่าผมทดลองมาแล้ว คือมันเท่ากันนะครับผม เท่ากับยืนปาเฉยๆ คือระยะที่ 10 เมตร นี่ผมจะยืนปานะ เดินปานะครับผม เมื่อกี้ผมโยนที่จุดนี้ใช่ไหมเนี่ยมัน 10 เมตรนะครับผม คำตอบคือเท่าๆกันนะครับ เทคนิคการปา C4 มีแค่นี้เองนะครับผม แต่ว่าถ้าเราปิดคลิปแค่นี้มันก็จะแบบเอ้ย ดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันก็แค่แหงน45องศานะครับผม เพราะงั้นผมจะสอนเทคนิคที่ pro player ใช้กันบ่อยๆนะครับ จริงๆมันเป็นเทคนิคลับ หรือเปล่าก็ไม่นะ เพราะว่า pro player ก็เห็นใช้กันบ่อยมากนะครับผม นั่นก็คืออะไรครับ การปา C4 แบบเก็บเสียง อ้าวแล้วเก็บเสียงยังไงใช่ไหม คือปกติแล้วคนจะปา C4 ใช่ปะแม่งต้องควักเนี่ย แล้วมันได้ยินเสียงปะเห็นได้ยินเสียงปะ เนี่ยศัตรูมันก็รู้ตัวถูกต้องไหม ผมเดินมาอย่างเงี้ย โอ้โห แม่งควักอย่างเงี้ยผมก็หลบดิ
Your location has been compromised.
ถูกต้องปะ ได้ยินเสียงควักดังแควก เพราะงั้นเนี่ย พวก pro player นะเขาก็จะแบบ ควักค้างไว้เลยนะครับผม อาจจะแบบแอบมาควักตรงนี้ แล้วกดค้าง นะครับผม กดค้างแล้วไงต่อ พอเขารู้ว่าคุณจะเดินมาตรงประตูเงี้ยเขาก็ปาไป คือจังหวะที่มันลอยอยู่กลางอากาศนะครับ C4 มันจะไม่มีเสียง มันแทบจะไม่มีเสียงนะ
You have been spotted by hostiles.
คือรู้ตัวอีกทีคือตกตรงเท้าแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วอันนะครับ
Fall back.
อันนี้คือเทคนิคที่แบบ pro player ใช้กันนะ ซึ่งก็ไปใช้กันได้นะ คือเราทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูไม่ได้ยินเสียงควักถูกต้องไหมอาจจะควักรอตั้งแต่แบบโดน phase เสร็จเลยก็ได้นะครับ แล้วก็พอเรารู้ว่าเขาจะเดินมาตรงประตูอ่ะเนี่ยเราก็หาจังหวะ snap ไป คือเขาจะไม่ได้ยินเสียงเว้ยจังหวะที่มันลอยมา เพราะว่าบางทีอ่ะคือเขาขึ้น
Your location has been compromised.
scope อยู่อย่างงี้ไง แล้วถ้าเป็น scope ลึกๆอ่ะมันจะไม่เห็นด้านบนถูกต้องปะ C4 มันลอยมาอย่างเงี้ย คืออยู่ดีตายแบบไม่รู้ตัวนะครับผมคืออยู่ดีก็บึ้มเลย ยกเว้นจะ reflex เหมือนปีศาจอะโอกาสเป็นไปได้ยากนะ ถ้าเขาไม่เห็นเรายิงอะคือตกปุ๊บอะมันจะมีเสียงติ๊ดๆแทนอะคือเขาก้มลงมายิงไม่ทันหรอกนะครับผมยังไงก็เทคนิคนี้ก็ไปใช้กันได้นะสำหรับการปา Nitro Cell แบบเก็บเสียงนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนปา Nitro Cell หรือว่า C4 นั่นเองนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและที่สำคัญนะครับผมระบบ Membership ของเรานั่นเองใครที่อยากจะสนับสนุนGawGaBaนะให้ทำ Channel YouTube ต่อเนี่ยก็สามารถสมัครกันได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้น ถือว่าอุดหนุนกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันไปเลยนะครับผมอันนี้ฝากไว้เลยนะครับผมstream ที่ Twitch TV /GawGaBaนะใครที่อยากดูไลฟ์สดเนี่ยสามารถเข้ามาติดตาม Twitch TV /GawGaBaได้นะครับผมเจอกันเนี่ยแทบทุกวันเลยนะลิงก์อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ See you ครับ
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you.